ใช่ครับ
ใช่ จริงๆก็ไปแหละว่า ก็จะขับชิวๆแหละไปทำบุญ ห้าเราหยุดก็จะขับเล่นๆสัก4
อืม
วันไปถึงวัด
พอดีคนลงมาพอดี ทางโค้งน่าจะแถวเขานู่นมันไม่ มันระหว่างทางมันไม่น่าจะมีโค้งเยอะหรอก
ไม่หรอกขับไปชิวๆก็ได้อยู่
อืมใช่
safe ก็ เบาๆสัก20
20จะไปถึงไหนก่อน
เอา ก็20ถึงฟาร์มปั๊บแวะฟาร์มเลย จบเลย
ไม่ได้ไป
กินต้มไก่
เบิร์ดแบบนี้
นกขับพี่เชื่อ4 วัน นกเป็นคนที่ไม่ขับรถเร็วครับ คนที่ไม่ขับรถเร็ว มันกลัวไงอันตราย แต่นี่เนี่ยแต่ไอ้ข้างบนเนี่ยมันขับเร็วชอบขับรถเร็ว
ผมขับเหยียบเบสิก
อย่าเบสิกเหรออย่าเวลาขับรถ ขับเท่าไหร่ครับ
ประมาณ10 20 30ครับ
คุณหลายครั้งแล้วนะคุณพาผมขับหลายครั้งแล้วนะ ผมได้หัวซักผมได้เหยียบเบรกน้ำเนี่ยหลายเทียวแล้วนะ
เอาก็ต้องเหยียบเบรกช่วยกันบนรถนะครับ
แล้วอัน ย่านบ้านี่ตั้นบ้านี่ หันหนามาหาหนาล่าบ้าเอ้ย ครับ
สบายเบสิก
ย่านมั่วให้นะย่านมั่วให้แล้วก็เสียขวัญนะหนาล่าบ้านี่
โอ้ ออฟจัดเอ้ามาเลยออฟ
บอกอ๋อมันจาดอยู่แล้วบอกกันนี่มันมักจาด มันตกใจมันน่ะแหละแล้วมันคนขับ
ที่มักจัด อืม
ส่งของมาได้เลยนะครับผมก็จะให้เขาส่งมาไหนอะไปแล้วถ้าเกิดเขาให้เขาส่งมาออฟฟิศมันจะรวมกับของเรานะ
ไม่เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีเพราะว่าตอนนี้ขอให้โปรเจกต์พี่สายแนนเสร็จก่อน โปรเจกต์พี่สายแนนจะเสร็จประมาณวันที่26เพราะว่าตอนนี้กำลังคิดชื่อโครงการอยู่ อย่าลืมไปถ่ายรูปที่ถนนเลข3
เฮ้ยคุณเห็นมันกันหมดป่ะผมก็อ่านอันนี้พอดีเมื่อกี้ แต่ว่าถาผมนั่งกับคุณผมว่าผมอ้วกแตกแน่นอนเลยไป
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว้
ผมหักแตกเนี่ย คนเมารถไง
เอ้ยผมขับ ดูสบายสบายดูระหว่างทาง
เอาไปเลย ถ้าเกิดผมไม่ได้เอาบุญส่งไปอ่ะผมไปกับคุณปั๊บผมจะกินยาแก้เมารถนะ ผมจะไป
เอ้าทำไม
ฟื้นอยู่ประมาณ เกือบถึงอีก100 โลถึงอ่ะผมค่อยไปฟื้น
โอ้ยไม่ขับช่วยอะไรกันเลย
ดูแลผมด้วย
โอ้ no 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 no
ผมคงจะห่มผ้าห่มถ้าผ้าห่มตกคุณเอาผ้าห่มขึ้นได้หน่อยนะ บอกไว้ก่อนว่าแล้วผมสลบเลย
โอ้ คือไม่ได้ช่วยอะไรเลย นั่งอย่างเดียว
จะห่มผ้าห่ม คุณจะห่มผ้าห่มหรือคุณจะเช็ดอ้วกคุณเลือกมาเลย
เช็ดอ้วกคุณก็ต้องบอกก่อนว่าคุณจะอ้วก
มันบ่ได้นี่มันผมเคยแล้วนะ ตอนแห้งอีหลี ตอนนั้น
รอรีวิว สบายสบายครับ โอ้เที่ยงคืนแล้วเนี่ย
พร้อมยังพร้อมยัง
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เอาพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อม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 ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่มีเวลาผมไม่มีเวลามาไลฟ์สดผมก็เลยมาเข้ากับคุณแล้วก็จริงๆเอาก็ตั้งใจเอาบุญมาฝากด้วยแหละแต่มันคุยแล้วมันติดลม
อืม เดี๋ยวผมก็จะไปอาบน้ำ
โอ้บอบ
ฮะ
คุยถึงจะตี 3น่ะ
ที่แล้วตรงนี้ไม่ได้นอนพอดี
เอ้าก็ตี 4ตี 5 6 โมง 1 โมง 2 โมง 3 โมงก็ได้ตัว
มันเกิน มีแต่คนงงง แล้วงงครับ <laughs> ไม่ต้องงง
ไม่ต้องงงครับ ไม่ต้องงง
เกินไว้ เกินไว้ โอ้ใช้ฟิลเตอร์เรา
มันหน้ามืดไปเขาเจ้าไปเห็น
อืม
เอาผมจะไปแล้ว พร้อมแล้วโอเคเนาะ
โอเค โอเคพร้อมแล้ว แต่งของแต่งของ
เก็บหมดแล้วยัง
ยัง นอนหลับ
เอา โอเคโอเค
เดี๋ยวไปอาบน้ำ โอเคเจอกัน
ฮะ เจอกันนะจุ๊ปปี้เบบี